สวัสดีค่ะชาวราศีมีน พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เก๋จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดในราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนธาตุน้ำนะ คนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนไหว ช่างจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดีย มีหัวทางศิลปะ โรแมนติก ชอบแล้วก็เชื่อในสิ่งลี้ลับนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงได้ชอบได้รับความรักอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ออกเจ้าชู้แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย คนธาตุน้ำเนี่ยยังเป็นคนที่ขี้สงสารนะ แล้วก็ใจอ่อน บางทีเนี่ยเขาจะถูก คนมาเอาเปรียบในด้านนี้สูงนะ เพียงเขาเห็นน้ำตาเนี่ย ทั้งที่เขาไม่อยากจะช่วยคนคนนี้แล้ว เพราะเขาโดนมาเยอะ เขาก็ยังสงสารไปช่วยอีกอะค่ะ ทำให้เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันนะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะอารมณ์เขาเรียกว่าสวิงขึ้นลงสูง เพราะเขาเป็นคนอ่อนไหวนะคะ บางทีก็จะควบคุมอารมณ์ตัวเองยากนิดนึงนะคะ แล้วสังเกตคนธาตุน้ำอีกอย่างหนึ่งนะ เขาจะหุ่นออกจะท้วมๆเหมือนเจ้าเนื้อนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับอ้วนนะนะคะ แล้วถ้ามองไปในแววตาของเขาเนี่ยจะมีความเขาเรียกไง เป็นวิ้งวิ้งเป็นประกายวิ้งวิ้งอะค่ะ เหมือนมีน้ำอยู่ในแววตา ดูแล้วมีเสน่ห์ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องไพ่ของเรานะคะ ในประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ใบกลางของท่านเนี่ยได้ไพ่ The Sun ถือว่าเป็นไพ่ที่สุดยอดนะ สุดยอดเลยทีเดียว ไพ่ The Sun เนี่ยก็เป็นหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความสมบูรณ์พร้อม ความหวังนะ ความหวังในทุกๆทาง การกำเนิดงานใหม่ ความสำเร็จ ความพร้อมนะคะ ความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ เพราะหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ชาวราศีมีนจะได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์นะ ทำให้ท่านบางคนอาจจะแย่ เกือบจะเอาตัวไม่รอด หนัก เหนื่อย ท้อ สิ้นหวัง แต่ตั้งแต่ปลายปี หกสิบ เนี่ยนะคะ คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ดาวเสาร์จะไปแล้วนะ ก็ทำให้ท่านเกิดการเริ่มต้นใหม่ ที่สมบูรณ์พูนพร้อม ที่สุขสมหวัง ที่มีแต่ความสุขนะคะ ในทุกๆด้านนะ ไม่ว่าที่เป็นเรื่องการงาน อาจจะการกำเนิดงานใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ในเรื่องงาน จังหวะที่ดีในเรื่องงานนะคะ หมายถึงว่าได้ได้รับได้ได้กำเนิดโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่ขึ้นมานะ เป็นงานที่ทำแล้วเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามี The Sun คอยรองรับอยู่นะคะ ความสุขสมหวังท่านได้รับแน่นอน โดยเฉพาะงานที่ทำเกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์ การออกแบบ งานที่เกี่ยวกับใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ งานที่เกี่ยวกับไอเดีย ความสามารถแฟชั่นนะ งานบันเทิง งาน ของสวยของงามทั้งหมด เพราะโดยปกติท่านเป็นคนธาตุน้ำเนี่ย ท่านจะมีอิทธิพล ท่านจะมีความสามารถด้านนี้สูงอยู่แล้ว ดังนั้นงานพวกนี้ท่านจะทำได้อย่างดีทีเดียวนะคะ งาน แล้วก็บางท่านเนี่ยนะ ก็จะมีคนชวนไปทำงานนะ บางทีไปร่วมหุ้นร่วมงาน โดยที่ท่านแทบจะไม่ต้องออกทุนเลย เพียงแต่ท่านออกไอเดีย ออกความคิด งานนั้นก็จะประสบก็จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะ แล้วสำหรับคนที่รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของหน้าที่การงานนะ ขอโทษนะคะ เดือนนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านรอคอยจะสมหวัง ท่านจะได้รับการโปรโมท ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ได้ย้ายงานไปอยู่ในที่ทางที่ดีขึ้น บางท่านก็ได้อาจจะได้ย้ายงานไปทำไกลถึงต่างประเทศ ไปได้ย้ายบ้าน ได้ย้ายที่อยู่อาศัยนะ ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนสมดุลที่ดีทีเดียว ไปอยู่ในที่ไกลๆอะค่ะ ไปอยู่ในที่ต้องเดินทางอะที่ติดน้ำที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็นการไปที่ดีนะ เป็นการไปที่ประสบความสำเร็จนะคะตามที่เรามุ่งหวังไว้อะค่ะ ส่วนสำหรับคนที่เป็นพวกนักเรียนนักศึกษารอคอยข่าวเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะ รอคอยวีซ่าก็จะผ่าน ก็จะได้เดินทางอาจจะมีการขยับขยายเดินทางไปศึกษาต่อ ยังยังที่ไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ เนาะส่วนสำหรับการเงินนะ ท่านที่เคยเหมือนกับฝืดเคืองเรื่องเงินหรือหมุนเงินไม่คล่องมาเนี่ยเดือนนี้อยู่ดีๆอาจจะมีคนมาช่วยท่านเรื่องเงินโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอเลยนะคะ มีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอต่างๆให้ช่วยเหลือท่านนะคะ แต่สำหรับอีกบางท่านเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่สงสาร เป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะ ก็อาจจะมีคนเนี่ยมาหยิบยืมขอความช่วยเหลือจากท่านนะ ซึ่งรับประกันได้เลยค่ะว่าท่านก็ต้องให้ เพราะว่ามันเป็นตัวตนภายในของท่าน ท่านขี้สงสารและก็ใจอ่อน ยังไงก็ให้เขาไปเถอะนะคะ รับรองว่าเป็นการให้ที่ไม่สูญเปล่านะคะ เอ่อสำหรับบางท่านนะคะที่มีเจ้านายนะเป็นผู้หญิงนะ ก็จะให้เขาก็จะส่งเสริมสนับสนุนหรือว่ามีผู้ผู้อะไรผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะให้ความสนับสนุนส่งเสริมท่านอย่างดีทีเดียวนะคะ แต่สำหรับสิ่งที่ขอขอเตือนให้ระวังในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ จริงๆดีหมดทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังมีข้อเดียวนะคะ คนคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่าคนที่มีแฟนเนี่ยสิ่งต้องระวังในเดือนนี้คืออารมณ์ค่ะ เรื่องของอารมณ์ของท่านเพราะในเดือนนี้อารมณ์ท่านจะปรวนแปรขึ้นลงสูงมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับดราม่าต่างๆนะ ระวังเกี่ยวกับคำพูดนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดการกระทบใจกันบ้าง แต่ถ้าเกิดเราระวังตัวไว้เนี่ยทำจิตใจให้แบบนิ่งสงบแล้วระวังไว้เนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แต่สำหรับคนโสดบอกได้คำเดียวว่าเดือนนี้คุณจะพบรักค่ะ พบรักพบคนถูกใจ คนที่ครบ คนที่คุณเห็นแล้วปุ๊บใช่เลย คนนี้คนที่ฉันรอ คนที่มีทุกอย่างครบพร้อมสมบูรณ์หมดนะ ตอบโจทย์ในทุกๆทางที่คุณรอคอย คุณจะพบเขาคนนั้น แล้วเขาก็จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ บางท่านอาจจะพบรักในเพศเดียวกันด้วยก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ เก๋ขอขอฝากไว้เป็นข้อคิดให้ระวังนิดนึง คือท่านก็อาจจะต้องระวังว่าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีใครอยู่หรือยังนะ เราเป็นเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเราเป็นเป็นรักซ้อนของเขาหรือเปล่านะคะจะต้องตรวจสอบเรื่องนี้เท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นอย่างอื่นนี่ถือว่าสมบูรณ์ perfect หมดเลยค่ะ แล้วสำหรับข่าวดีนะสำหรับคนที่รอคอยบุตร เดือนนี้ความไพ่เป็นแม่ไพ่ความเป็นแม่ของคุณขึ้นสูงมากนะคะคุณจะได้สมหวังในเรื่องของบุตรนะคะ เอาละค่ะ จบการพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่เกิดในราศี มังขอโทษราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนเพียงเท่านี้เห็นไหมคะไพ่ในเดือนนี้ของคุณนะดีมากหลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวมามากมายนะผ่านจุดสูงจุดต่ำมาเดือนนี้จักรวาลเปิดทางนะพลังเปิดทางนะคะทำให้ความสมบูรณ์ทุกอย่างกลับมาสู่คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการงานการเรียนหรือว่าเรื่องเงินนะมันจะขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะดังนั้นเราจึงอยู่ด้วยความหวังนะคะความสุขความสมหวังรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ ตอนนี้เก๋มีเพจนะคะใน Facebook ชื่อเพจดูดวงกับเก๋ยิปซีพยากรณ์ยังไงฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันอีกช่องทางหนึ่งค่ะ แล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเก๋จะเริ่มจะมีโครงการดูดวงฟรีให้กับเพื่อนๆนะคะใครสนใจก็เข้าไปติดตามได้เก๋จะลงว่าต้องทำรายละเอียดยังไงค่ะจะลงไว้ในเพจนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ